มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม demonfall กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะผมก็จะพูดถึงวิธีการฟาร์มเวลนะครับผมว่าเราเนี่ยควรฟาร์มเวลตรงไหนดีนะครับผมแล้วก็จุดไหนสามารถฟาร์มเวลให้เราได้บ้างนะครับผมแล้วก็ผมจะพ่วงวิธีการแนะนำการอัพ stat เอ้ยไม่ใช่อัพ stat อัพ skill point นะครับผมว่า point ที่เราได้มาส่วนใหญ่เนี่ยนำไปลงกับอะไรคุ้มค่านำไปลงกับอะไรที่มันแบบว่ามีผลต่อการเล่นค่อนข้างสูงนะครับผมโอเคนะครับโอเคงั้นเรามาพูดถึงการฟาร์มเวลก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเวลแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนักล่าอสูรนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณเวลหนึ่งถึงสิบบวกนะครับผมซึ่งการไปสอบเข้านักล่าเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขนะครับผมคือเราสามารถเข้าไปที่ตรงจุด Final Exam ได้เลยหรือว่าเข้าไปสอบได้เลย แต่ว่าผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะใช้จุดๆตรงนี้แหละเป็นการฟาร์มนะครับผมคือการที่เราเนี่ยเข้าไปใน Final Exam แล้วก็ไปตีมอนใน Final Exam จนกว่าเราจะไม่ไหวหรือว่าเราตาย มันก็จะกลับมาตรงหน้า Final Exam ใช่ไหมครับก็เข้าไปใหม่แล้วก็ตีใหม่เรื่อยๆนะครับผม อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เปลี่ยนนักล่านะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวหรือว่าอะไรเนี่ยก็เอ่อตามเมืองจะมี Demon Slayer หรือว่าพวกใช้ดาบอยู่นะครับผมแล้วก็มาฟันพวกนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะแบบสู้ยากกว่าเพราะว่าระยะการโจมตีของคนที่มีดาบเนี่ยมันไกลกว่าคนที่มีหมัดเป็นอสูรต่างๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่าช่วงเวลหนึ่งถึงสิบเนี่ยไปฟาร์มตรง Final Exam หรือว่าเข้าไปสอบแล้วก็ไปฟาร์มมอนก็ได้เพราะว่ามอนที่เราเข้าไปฟาร์มเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมถึงเราไม่ผ่านเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผมโอเคนะแล้วก็อยู่ตรง Final Exam แล้วตรงสอบเข้าเนี่ยเข้านักล่าเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงเวลสิบบวกๆเลยก็ได้นะครับผมแล้วการอัพเวลเนี่ยคือการอัพเวลหนึ่งหนึ่งเวลจะได้ skill point หนึ่ง point นะครับผม ซึ่ง skill point เนี่ยก็สามารถนำมาอัพค่า status หรือว่า skill ของแต่ละคนได้นะครับผมก็จะมีอยู่สามส่วนก็คือเป็น body คือส่วนของร่างกายนะครับก็จะแบ่งเป็น ก็จะแบ่งเป็นเอ่อฝั่งความความแบบว่าความอึดนะครับผมเป็นเลือดแล้วก็ฝั่งแบบว่า endurance หรือว่าความว่องไวหรือว่า stamina นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นของคนกับอสูรมันแตกต่างกันนะซึ่งของคนเนี่ยก็คือถ้าแบบว่าเป็น skill เสริมคือเป็น skill พุ่งสามารถเอ่อหลอดอาหารหลอดอาหารเพิ่มขึ้นแล้วก็มีแบบความอึดมากขึ้นเลยประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งแบบการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือเอ่อเพิ่ม stamina แล้วก็สามารถกระโดดได้สองขั้นนะครับผมสามารถ dash ได้ไกลขึ้นเลยมานี่คือเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับผมโอเคนะแล้วก็ส่วนไอ้ตรง beast เนี่ยคือปราณนะครับผมของอสูรก็จะเป็นเรื่องอสูรนะแต่ว่าของนักล่าก็จะเป็นปราณนั่นเองนะครับซึ่งก็ใช้สาม point นะครับผมในการอัพ skill แต่ละ skill นะครับซึ่งแต่ละปราณก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของอาวุธสวมใส่หรือว่าดาบนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีความจำเป็นค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าในเกมนี้ในตอนนี้เนี่ย เรื่องของ damage ดาบเรื่องของพวกเกี่ยวกับการโจมตีเนี่ยมีผลค่อนข้างสูงนะครับผมโอเคนะเพราะงั้นเนี่ยในส่วนของการอัพสกิลเวลหนึ่งถึงสิบนะครับผมผมแนะนำให้มาลงกับดาบให้หมดเลยเป็นการที่แบบทำให้เราเนี่ยฟาร์มมอนได้เร็วจบมอนได้เร็วนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมแนะนำก็คือให้เราอัพ Kendo Basic หนึ่งนะครับผมก็คือหนึ่ง level หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มาอัพ Kendo Agility นะครับผมสอง point ก็คือ level สามใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาอัพนี่นะครับผม Lunge นะครับผมสองเวลก็คือเป็นเวลห้านะครับผมรวมสามจุดเป็นเวลห้าใช่ไหมแล้วก็อีกเอ่อสองเวลนะครับผมหรือว่าสอง skill point มันลงกับ Kendo Strength นะครับผมเพิ่มความแรงกับดาบนะครับแล้วก็แนะนำว่าเก็บสาม point นะครับผมเป็นเวลสิบพอดีนะมาลง Kendo Strength สองนะครับผมเพื่อให้ดาบเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับส่วนคนที่ไปอัพ Shadow Bar ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคือส่วนใหญ่การเล่นเกมเนี่ยเวลาเราบล็อกเนี่ยเราก็ไม่ได้โจมตีกลับหรือว่าอะไรอยู่แล้วนอกจาก พี วี พี กับคนด้วยกันเองอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราฟาร์มพวกอสูรฟาร์มพวกอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ Shadow Bar มากเท่าไหร่นะครับผมก็ปล่อยไปก็ได้แล้วค่อยไปอัพคราวหลังก็ได้นะครับผมอัพเป็น Kendo Strength มาก่อนนะครับผมก็คืออัพนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill passive นะครับผมทำให้ดาบเราเร็วขึ้นแล้วก็มี skill พุ่งตีแล้วก็สามารถจบมอนได้เร็วขึ้นนั่นเองในในการอัพ skill ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสิบบวกนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ย เอ่อส่วนที่สองนะครับผมหลังจากที่เราแบบเข้านักล่ามาแล้วเนี่ยแล้วเราเนี่ยฟาร์มตัวไหนต่อดีล่ะก็คือเป็นช่วงเลเวลสิบเอ็ดจนถึงเลเวลสี่สิบหรือว่าตันใน patch ตอนเปิดเกมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับในการในการฟาร์มหลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนท่าหน่วยก็คือหนึ่งครับเป็นการฟาร์ม mission นะครับผมซึ่ง mission ของนักล่าอสูรเนี่ยก็จะมีให้เราไปฆ่าอสูรบ้างไปช่วยนักล่าด้วยกันเองบ้างหรือว่าให้ปกป้องหมู่บ้านให้ไปฆ่าบอสต่างๆนานานะครับผมซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อการฆ่า monster ใน quest มันอยู่แล้วนะครับผมส่วนรางวัล quest เนี่ยส่วนใหญ่จะได้เป็นเงินซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นการฟาร์ม mission นั่นเองนะครับผมสองก็คือการฟาร์มตามเมืองครับเช่นตอนนี้ก็หลักๆของเกม Demon Demonfall เนี่ยก็จะมีด้วยกันเนี่ยสามเมืองหลักๆนะครับผมก็คือเมืองหิมะเมืองลมแล้วก็อีกเมืองนึงผมไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ผมจำชื่อเมืองมันไม่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการฟาร์มตามเมืองเนี่ยมันฟาร์มยังไงนะครับผมคือแต่ละเมืองนะครับผมมันจะมีนักล่าอสูร คอยแบบประจำอยู่ตามเมืองอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไปสู้กับนักล่านั้นได้เลยนะครับผมโอเคนะ เช่นเอ่อถ้าเป็นเมืองลมที่ผมฟาร์มอยู่ประจำก็จะเป็นมอนแบบตาม ตามกำแพงพวกเนี้ยครับผม นี่นะครับผมเป็นเป็นฟาร์มนักล่าด้วยกันเองนี่แหละนะครับกับเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมจะฆ่ามาดูนะ คือเวลาเวลาฟาร์มก็คือเราก็ตีไปนะครับผมเนี่ยตีไปอย่าลืมซุดลมปราณแล้วก็ตีนะครับผมมันทำให้แรงขึ้นนะเนี่ยแล้วก็ตีเพราะ เนี่ยตีไปเรื่อยๆก็คือถ้ามอนที่มีปราณหรือว่าอสูรที่มีพลังเลือดอสูรเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม เนี่ยก็พยายามตีไปเรื่อยๆนะครับผม เอาตายแล้วบอกยัง โอเค ผมใช้ปราณลมอยู่นะมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม เนี่ยถ้าเราแบบรู้รู้ว่าโดนตีแล้วก็ผลักออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเขากันผมก็ใช้ skill สวนไปเพราะว่า skill ของผมมันมันสามารถ break arrow หรือว่าเจาะเกราะได้นะครับ เอาเนี่ย อันนี้คือเขามี skill เตะนะ แล้วก็ฟันเข้าไปต่อนะครับผม ถ้าใครอัพได้อัพ luck ได้อัพ luck เอ่ออัพ luck ตอนดาบไปเนี่ยมันจะเป็นการพุ่ง stream นะครับ มันจะแบบว่าได้ kill ได้แน่แบบได้ได้เปิด skill ก่อนแน่นอนนะครับผมอ่าเรียบร้อยตายนะครับ แล้วก็กด B นะครับผมเป็นการ execute หรือว่าการฆ่านะครับผมมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้แหละนะครับเห็นไหมครับ อี เอ็กซ์ พี ก็เพิ่มมาร้อยหนึ่งนะครับผมก็ไล่ตามขอบกำแพงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแนะนำว่าอย่าลืมเอาอาหารมากินนะครับผมเพราะว่าอาหารเนี่ยไอหลอดอาหารมันจะเปลี่ยนเป็นเลือดให้เรานะครับผมมันจะไม่ขึ้นเลือดโดยตรงแต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะแล้วก็วิ่งตามเมืองไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมแบบวิ่งเลาะเมืองไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ถ้ามี mission ก็กดรับ mission แล้วก็ไปฟาร์มก็ได้นะครับผมแค่นี้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าเบื่อเมืองนี้แล้วก็สามารถย้ายไปเมืองหิมะเมืองอื่นๆได้นะครับผมตามรถม้าที่เรามีเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มเวลตั้งแต่เวลสิบขึ้นไปจนถึงเวลสี่สิบเลยนะครับผมมันก็เป็นการฟาร์มแบบทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าให้เราเน้นเป็นการเอ่อเดินหามอนรอบๆเมืองแล้วก็เน้นการรับ mission เป็นหลักนะครับผมโอเคนะแล้วก็มาดูการอัพ skill นะครับผมตั้งแต่เลเวลสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผม โอเคกด M ขึ้นมานะครับผมซึ่งถ้าตอนเวลสิบเนี่ยเราจะได้ห้า skill นี่ใช่ไหมจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี้ใช่ไหมครับผม แนะนำว่าให้เราเนี่ยมาลงกับปานต่อนะครับผมเพราะว่าปานเนี่ยมันจะมี skill ปานอยู่นะครับใช้สาม point ใช่ไหมแล้วก็อัพไปให้หมดเลยก็ได้นะครับผมสายปานให้ยาวไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบรู้รู้ว่าแบบเราเป็นเนี่ยเป็นแบบพวกแบบฟาร์มมอนปกติทั่วๆไปไม่ได้เป็นกองหรือว่าเป็นบอสอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้มาลงพวกนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยพวก Endurance พวก Double Jump เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมพวก skill passive ที่เสริมการเอ่อคล่องที่คล่องตัวเนี่ยมันจะได้เวลาเราไปทำภารกิจต่างๆเนี่ยมันจะได้คล่องตัวขึ้นสามารถกระโดดขึ้นที่สูงได้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะหรือว่าใครจะแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันแบบ ตีแบบตีสู้ไม่ค่อยได้เลยเลือดเราน้อยก็อัพ heal ก็ได้นะครับผมแล้วก็ Rush เป็น skill พุ่งใส่นะครับผมรู้สึกว่าเป็น skill พุ่งนะที่ผมไปอ่านมานะครับก็คือหลังจากเวลหลังจากเวลสิบเอ็ดเนี่ยหลังจากที่เราอัพดาบเสร็จนะครับผมก็มาเน้นปานพอเราเน้นปานจนปานเราครบเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเน้นตรง body ต่อนะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมหลักๆก็คือให้ความสัมพันธ์กับดาบเป็นหลักนะครับผมแล้วก็เราลงมาคือเป็นปานแล้วก็ต่อมาก็คือเป็น body นะครับผมโอเคนะซึ่งผมบอกก่อนนะครับผมว่านี่คือส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นเกมนี้ดูเนี่ยนี่ดูเนี่ยรู้สึกว่า เลือดเราเนี่ยไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับผมแต่แค่เราเนี่ยมีเอ่อปาร์ตี้เราเล่นด้วยมีคนที่เราเล่นฟาร์มด้วยหรือว่าเราสามารถจับทางมอนได้เนี่ยก็เลือดมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เลยนะครับผมแต่อาจจะจำเป็นช่วงหลังๆที่แบบไปฆ่าบอสอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งถึงสิบเนี่ยให้ไปฟาร์มตรง Final Exam หรือว่าตอนสอบเข้านะครับผมฟาร์มลงไปลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปฆ่ามอนเรื่อยๆนะครับผมจนเราเนี่ย เวลสิบบวก แล้วก็ไปสอบเข้าหน่วย พอสอบเข้าหน่วยเสร็จได้รับชุดเอาดาบเสร็จนะครับผมก็มาฟาร์มคนดิฟที่เป็น Demon Slayer ตามเมืองนะครับผมเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีภารกิจอีกาเด้งมาก็รับภารกิจด้วยนะครับผมโอเคนะ แล้วก็ เลือก skill ก็คือเอ่อเวลเวลเวลสิบแรกเนี่ยแนะนำให้ลงกับดาบก่อนเพราะว่ามันจะเป็นการจบมอนไวทำให้เราเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าได้เอ่อการฆ่ามอนที่เร็วขึ้นนะครับผมพอเสร็จตรงนี้เนี่ยก็มาลงตรงปราณต่อก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะแบบเอาดาบเป็นเป็นดาบ master เป็นเคนโด mastery ไปเลยก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะแต่ว่ามันใช้หก point เลยก็นานอยู่พอสมควรนะครับผมพอเราเน้นตรงดาบเสร็จแล้วก็มาเน้นตรงเลือดตอนหลังนะครับผมจะเล่นเป็นสาย heal ก่อน หรือว่าจะเป็นสายเอ่อความเคลื่อนที่คล่องตัว stamina เยอะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับผมผมก็เป็นแนะนำได้ส่วนหนึ่งเฉพาะผมที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยดูเป็นตัวอย่างได้แต่ว่าถ้าไม่โอเคก็แนะนำว่าเปลี่ยนก็ได้นะครับผมไม่ต้องเอาตามผมทุกอย่างก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมที่นี่จบงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ